เรื่องของบุคคลกลุ่มหนึ่งซึ่งมีประมาณ5คนคุณประยุทธ์คุณประวิตรคุณอนุทินคุณอนุพงศ์คุณธรรมนัสทั้งแก๊ง5คนเนี่ยถ้าอยากจะให้ ท่านอธิบายลักษณะคุณสมบัติแบบกระชับกระชับของแต่ละคนว่าใจถึงพึ่งได้ทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้างเริ่มต้นจากคุณประยุทธ์จันทร์โอชาท่านจะให้คำนิยามของคนคนนี้ว่ายังไงฮะ
คุณณวัฒน์นี่หยิบยกตัวบุคคลมาถูกต้องเลย5คนเนี่ยนะ นี่คือตัวปัญหาของประเทศ
ครับ
นะ แก๊งทั้งแก๊งนะครับ เรียนตรงๆนะ
ครับถ้าพูดถึงประยุทธ์จันทร์โอชาจุดด้อยที่สุดในสายตาท่านเพราะท่านเคยบอกว่าแม้กระทั่งเป็นยามที่บ้านยังไม่คิดจะเอาจุดด้อยจุดที่ไม่ดีของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาแบบสั้นๆคืออะไรในสายตาท่าน
ครับ โอ้ แบบสั้นๆคือว่าการบริหารประเทศชาติมันไม่ใช่การบริหาร หน่วยงานของทหารนะเพราะฉะนั้นประเทศเนี่ยนะไม่สามารถที่จะเอาทหารเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เลยแม้แต่คนเดียว
ครับ
เอามาเป็นนายกนะก็จะพฤติปฏิบัติแบบนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วประวิตร ก็เป็นคนนี้มักใหญ่ไฟสูงมาโดยตลอดนะรวมทั้งคุณอนุพงศ์คุณอนุพงศ์เนี่ยมาตอบเป็นผบ.ทบ.ต่อจากพลเอกสนธิ
ครับ ครับ
พลเอกสนธิเพิ่งยึดอำนาจ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อนุพงศ์เนี่ยถามว่าอยากยึดไหม ก็อยาก แต่มันติดเกินไปนะฮะ
ครับ
จนกระทั่งมันไม่สามารถเวลามันทำไม่ได้หรอกพอคุณอนุพงศ์เกษียณประยุทธ์ก็มาแทน
ฮะ
คุณประยุทธ์มาเป็นผบ.แทนเนี่ยผมเกษียณมาก่อนนะแล้วเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยยังไงก็ไม่ยึดอำนาจหรอกเพราะมันเพิ่งยึดปี49 57เอ้ย5
ครับ ครับ
54 55คุณประยุทธ์เป็น
ฮะ
ผบ.ทบ.มันยึดอำนาจได้ใช่ ปรากฏว่าเฮ้ย57ก่อนเกษียณกูรอจริง ตอนหลังเนี่ยมารู้ว่าวางแผนมาแล้ว3 ปี นะครับพอเป็นผบ.
ครับ
ทบ.ก็วางแผนในการยึดอำนาจเลยนะครับ
คุณธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ย คิดยังไงครับท่านเสรีพิศุทธ์ท่านคิดยังไงกับคนคนนี้
คนอย่างนี้นะ
มาไกลเกินไปไหมครับ
ผมดูแล้วนะมันไม่ได้มีความเหมาะสมที่มาเป็น รัฐมนตรีเลยนะ อย่าว่าจะยิ่งใหญ่ต่อไปขนาดไหนเลยลองไปดูประวัติเขาที่ นะ
คนก็รู้ประวัติ
ผมตรวจสอบประวัติมาแล้ว
แต่
นะตั้งแต่
เรารู้ประวัติแต่ความเจริญของเขาก็ขึ้นทุกวันนะครับมันยังไงดี
ก็คืออย่างนี้ก็ การจะแต่งตั้งรัฐมนตรีเป็นอำนาจของใคร เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีจะตั้ง
ครับ ใช่ครับ
ตีคนไหนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็ได้ใช่ไหมแต่มันต้องคุยก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมใครเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ได้แล้วถามว่าคุณประยุทธ์ไม่รู้ประวัติคุณธรรมนัสเหรอ
ครับ
ก็ต้องรู้คุณธรรมนัสได้ถูก ไล่ออกจากราชการนะ 3-4 ครั้งแล้วนะ
ครับ
ได้รับพรบล้างมลทินล้างมลทินเดี๋ยวก็ถูกไล่ออกอีก เดี๋ยวก็มีคดีนู้นคดีนี้ไปฆ่าเขาไปตุ๋ยเขาไปเรื่องตลาดคุม
ฮะ
ไอ้นู่นคุมไอ้นี่มีแต่เรื่องฉาวโฉ่ใช่ไหม
เหมือนมาเฟีย
คนพวกนี้มันก็นักเลงนี่มันก็มีเงินมีทองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เลือกตั้งกูกล้าใช้กล้าจ่ายกูกล้านู่นกล้านี่มันก็โตขึ้นมาได้ใช่ไหมแล้วคุณประยุทธ์ยังมาใช้คนอย่างนี้อยู่หรือ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คาใจคนไทยมาก เฮโรอีนมันคือแป้งมัน ท่านเสรีพิศุทธ์ท่านรู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้และท่านเชื่อไหมว่ามันคือแป้งมัน
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ครับคือว่า คุณธรรมนัสเนี่ย ถามว่าเกี่ยวข้องรู้เห็นในการค้ายาเสพติดไอ้ที่ไปติดคุกนี่ไหม รู้เห็น
ครับ รู้เห็น
นะเพราะอะไรเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยเขาเข้ามาติดตามในประเทศไทยแล้ว เขารู้ความสัมพันธ์นะเกี่ยวข้องของคุณธรรมนัสคุณสอนศาสตร์เทียมทัศน์ซึ่งเป็นอดีตตำรวจเก่านะ แล้วก็ถูกไล่ออกไปนะครับแล้วไปติดคุกเรื่องยาเสพติดแล้วก็เลยคบหากับธรรมนัสมานะแล้วบุคคลอื่นอีกอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นตำรวจออสเตรเลียมันมาตามในประเทศไทยนะ
ครับ
จนรู้เรื่องหมดแล้ว
ครับ
นะแล้วมันก็มารอที่ดักรอที่นู่นใช่ไหมดักรอนี่เดี๋ยวจะมีผู้หญิงนะขนยาเสพติดไปก่อนไปพักที่ห้องพักนี้ใช่ไหม
ไปตะคุบที่โน่น ครับ
นะ
ฮะ
พอผู้หญิงออกไปปุ๊บเดี๋ยวเขาจะดูติดตามดูแล้วมีตำรวจออสเตรเลียที่เมืองไทยบอกว่าธรรมนัสจะมาเที่ยวบินไหนสอนศาสตร์จะมาเที่ยวบินไหนแยกจากกันไปไงใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้น ไอ้ตำรวจออสเตรเลียก็วางแผนนะไปเอาเฮโรอีนออก ใช่ไหม
อืมอืม
นะแล้วก็เอาแป้งไปใส่ไว้ นะเพื่อจะจับนะพอถึง
อืม อ๋อครับ
ธรรมนัสมาได้ ไม่นานนะแป๊บเดียวตำรวจก็จับป๊อปพร้อมของกลางแต่ของกลางเนี่ย ที่เขาจับตอนแรกนั่นมันคือเฮโรอีนไงแต่ที่เขาเอาแป้งหลอกไว้ใช่ไหม
ครับ ฮะ
หลอกไว้แล้วก็จับนะแล้วก็พอจับดำเนินคดีก็
ฮะ ฮะ
ทำหน้าคดี สู้คดีเนี่ย
ฮะ
ตำรวจออสเตรเลียเขาก็เลย พิพากษาจำคุกในข้อหา รู้เห็นในการค้ายาเสพติด
นาฬิกา30เรือนของคุณ ประวิตรนะฮะโอ้โหฟอกซะแบบบริสุทธิ์เลยว่ายืมเพื่อนแน่นอนไม่มีความผิดถามท่านนิดนึง สำหรับความคิดของท่านยืมเพื่อนหรือได้มาโดยไม่ชอบครับ
เรียนตรงๆว่าตอนนี้ผมยังสอบต่อนะครับถึงแม้ปปช.จะบอกว่าเป็นนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมาคืนไปแล้วอะไรต่างๆแต่เพื่อนตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะผมยังสอบต่อนะ
ปปช. ใช่ไหม ครับผม
นะในฐานะประธานกรรมาธิการปปช.ของสภานะสอบต่อนะสอบใครส
ท่าน เอาให้ชัดนะฮะ
อบอธิบดีศุลกากรที่เกี่ยวข้องทุกคนนะเกี่ยวกับเรื่องการเก็บภาษีการนำเข้านาฬิกาต่างๆเหล่านี้เข้ามานะ
ครับ
ตอนนี้กำลังจะสอบคุณภูริศปลัดกระทรวงพลังงานซึ่งเป็นอดีตอธิบดีกรมศุลกากรในขณะนั้นเวลา
ในสมัยนั้น ครับ
หนีผม 3-4 ครั้งแล้วนะยังไม่ยอม นะราชการติดนู่นติดนี่นะ มาตอนนี้ก็ได้โอกาสเพราะสภาปิดนะ สภาโควิดมาก็ยังสอบไม่ได้นี่ผมหนีผมมาหลายครั้งแล้วนะเดี๋ยวก็ต้องเรียกสอบไปได้ส่วนลูกสาวนะลูกสาวคุณเจ้าของนาฬิกานะที่อ้างว่าเป็นเจ้าของนาฬิกานะก็อ้างว่า
ครับ
หลังจากที่ คืนนาฬิกาเพื่อนไปแล้วนะศุลกากรก็ขายทอดตลาดเขาก็ไปซื้อมานะครับ นะ แล้วตอนนี้ก็ขายไปหมดแล้วเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมาเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมาแต่ก่อนรัฐธรรมนูญ50มีพระราชคำสั่งเรียกถ้าการมีการเรียกไม่มามีโทษนะครับทั้งปรับทั้งจำ
ครับคนไทยไม่เชื่อคนไทยไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อว่ายืมมาผมถามท่านนิดนึงเอาตรงๆ
ใช่ไหม ครับ
ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อว่าเขายืมมา
ก็ ถ้าผมเชื่อผมจะสอบต่อไปทำไม
<laughs> ผมจำได้คุณอนุทินพูดออกรายการเลยว่า นายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นผมจะไม่ยอมให้ใครที่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นสสมาจากการเลือกตั้งมาเป็นเด็ดขาดผมมีคลิปครับ
ใช่จุลินก็เหมือนกัน มีหมดนะทุกคนมีหมดผมดี <laughs> ยิงกับหูไม่หมดนะแล้วถามว่าไอ้พวกเนี้ยทำไมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใจล่ะก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและพรรคพวกณวันเลือกจะเลือกนายกนะครับ
โอ้
ให้บอกมาเลยจะเอาเท่าไหร่ ไม่ใช่หัวละสักจะเอาเท่าไหร่
โอ้โห
ให้หมดบอกไม่ได้วันจะเลือกนายกโหวตนายกมันยังมารอผมหน้าบันไดทางขึ้นห้องประชุมเลยท่านว่าไงท่านว่าไง
ครับ
นะครับ นะ
หมายความว่ามูลค่า10คนของท่านเนี่ยถ้าท่านสมมตินะสมมติถ้าท่านเรียกสมมติพันล้านก็มีสิทธิ์ได้ถูกไหมนาทีนั้น
ผมบอก ผมว่ามันผมก็ว่าเขาก็ให้ นะครับ เพราะตอนนั้นมันวังเวงเนี่ยท่าน
คนเหล่านี้เวลาที่เขาลงทุนไปแล้วเขากลับไปเขาต้องไปโกยกลับถูกไหมฮะ
แน่นอนเอาทุกอย่างนะครับ
นี่ไงเราถึงตาย
ใช่ไหม
ทั้ง5คนเนี่ยกลับกลายเป็นตัวแปรที่ ทำให้มีผลต่อ ประชากรต่อคนไทยทั้งหมดแล้วถ้ายังอยู่กันแบบนี้ครบแก๊ง5คนเนี่ยคุณประยุทธ์คุณประวิตรคุณอนุทินคุณอนุพงศ์คุณธรรมนัสประเทศไทยจะลงไปสู่จุดไหนที่ต่ำกว่านี้อีกไหมครับและจะเป็นยังไงลักษณะของประเทศไทย
มันมีปีเดียวเท่านั้นเองที่ การลำดับการจัดลำดับการคอร์รัปชันน่ะดีขึ้นในปีแรก ปี 57น่ะ
ครับ
ประยุทธ์มาดีปีแรกเพราะตอนนั้นยึดอำนาจมาใหม่คนก็กลัวไม่กล้าทุจริตกันอะไรต่างๆนะแต่หลังจากนั้นนะจนถึงปัจจุบันร่วงมาโดยตลอดจนทั้งร่วงมาร้อยลำดับ100กว่านะครับ
ครับ ครับ
จาก70กว่าหรือ80เนี่ยนะฮะร่วงมาลำดับ100กว่าแล้วร่วงมาทุกปีนะครับแล้วถ้าคุณวัฒน์ถามถ้าพวกนี้อยู่ต่อนะ
ฮะ ยังไงดีฮะ
ไอ้ ก็จะร่วงลงไปอีกนะแล้วประชาชนเป็นไง
ฮะ
ประชาชนแต่ก่อนอยู่ดีกินดีมีความสุขมีเงินทองใช้จ่ายใช้สอยในครอบครัวเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นหนี้หมดนะครับ นะโรงแรมต้องปิดพนักงานต้องปิดนี่แอร์เอเชียก็ต้องปิดอีกนะไอ้นู่นนี่นี่ปิดหมดร้านค้าร้านอาหารปิดหมดคนเนี่ยมาต้องมาขอกินแล้วมันเป็นกลายเป็นภาพที่
เจ๊ง ครับ
ไม่น่ารับไม่ได้แล้วล่ะแล้วถามอยู่ต่อไปมันจะหนักขึ้นไหมมันต้องหนักขึ้นแน่เพราะคุณไม่
ครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ